สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล 3 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็จะเป็น 3 คู่ใหญ่ๆ และเน้นๆเลยนะครับซึ่งทั้ง 3 คู่นี้นะครับก็จะมีศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีก 1 คู่นะครับกัลโช่ เซเรียอา 1 คู่ แล้วก็พรีเมียร์ลีก 1 คู่นะครับทั้ง 3 คู่ผมจะไปทางไหนก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก VVIP นะครับ VVIP เมื่อวานจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกผมลองไปที่เวสต์แฮมราคา 1 ลูกนะครับก็เป็นเชลซีชนะเวสต์แฮม 1-0 เรียกได้ว่าน่าเสียดายจริงครับเนื่องจากเวสต์แฮมเองเสียจุดโทษในช่วงท้ายเกมแล้วก็สามารถเซฟจุดโทษได้แล้วนะฮะสำหรับลูคัสฟาเบียนสกี้เป็นจอร์จินโญ่สังหารจุดโทษไม่เข้าแต่ว่าเชลซีครับมาได้คริสเตียนพูลิซิชยิงลูกผีจับยัดนะฮะเรียกว่ายิงนาทีบาปอีกแล้วนะครับทำให้เชลซีเอาชนะเวสต์แฮมไป1-0 คู่นี้ยกไปนะครับสำหรับ VVIP ตัวแรก ตัวที่ 2 ครับเป็นลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำพรีเมียร์ลีกนะครับ VVIP ตัวนี้เนี่ยผมเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลที่ราคา 2 ลูกนะครับจบเกมก็ลิเวอร์พูลเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0 VVIP คู่นี้ก็ยกไปอีก 1 คู่นะครับ ส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ 5 คู่นะครับก็ซึ่งลิเวอร์พูลก็ผมรายงานไปเมื่อสักครู่นะครับรองลงมาก็เป็นเอมโปลีกับนาโปลีครับผมเลือกต่อไปที่นาโปลีคู่นี้เสียเต็มครับเนื่องจากเอมโปลีเอาชนะนาโปลีไปด้วยสกอร์ 3-2 นะครับ คู่ต่อมาครับเชลซีกับเวสต์แฮมคู่นี้ก็เป็นเวสต์แฮมแพ้เชลซีไป 1-0 คู่นี้ยกนะครับและกัลโช่อีก 1 คู่ครับลาซิโอกับมิลานคู่นี้ผมเลือกวางมิลานไปที่ราคาเสมอจบเกมมิลานเอาชนะลาซิโอไปด้วยสกอร์ 2-1 คู่นี้กินเต็มนะครับและคู่ที่ 5 ครับบาร์เซโลนากับราโยบาเยกาโนผมเลือกต่อไปที่บาร์เซโลนานะครับจบเกมเป็นราโยบาเยกาโนเอาชนะบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์1-0 คู่นี้เสียเต็มนะครับก็สรุปผลเมื่อวานนะครับทั้ง 5 คู่เมื่อวานนะครับกินเต็มมา 1 คู่ยกมา 2 คู่แล้วก็เสียเต็มไป 2 คู่นะครับ สำหรับ 3 คู่ในวันจันทร์ที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้งบราก้าครับเจอกับ FC ปอร์โตนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเอสตาเดียมูนิซิปัลเดบราก้าจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านบราก้าอยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 30 นัดชนะ 16 เสมอ 8 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 47 เสียไป 28 ประตูมีอยู่ 56 คะแนนครับส่วนปอร์โตอันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 30 นัดชนะ 26 เสมอ 4 และยังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับยิงได้ 79 เสียไป 19 ประตูมีอยู่ 82 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันนะครับเป็นฝั่งบราก้าเอาชนะได้ 4 ครั้งเสมอกัน 3 ครั้งแล้วก็ฝั่งปอร์โต้ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งนะครับซึ่ง เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เป็นเกมที่ปอร์โต้ครับเปิดบ้านเอาชนะสปอร์ติ้งบราก้าไปด้วยสกอร์1-0ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบราก้ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยนูโน่เซเควรากับโรเจอร์เฟรนันเดสนะครับหนึ่งรายที่จะไม่มีชื่อในเกมวันนี้ก็จะเป็นดีโก้ไรเต้นะครับ โดยที่วันนี้นะครับสปอร์ติ้งบราก้าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับ คู่ตรงกลางครับก็จะเป็นมุสราติเล่นคู่กับอังเดฮอต้านะครับก็เป็นออต้าผู้น้องนะครับ3นะลูกครับวันนี้จะใช้ยูริมาไดลอส วิกตอร์โอลิเวล่าแล้วก็ริคาโดฮอต้าเป็นฮอต้าผู้พี่จะเล่นเป็น3นะลูกวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งปอร์โต้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่2รายก็จะเป็นมัตซุสอุลิเบ้กับวิลสันมานาฟานะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นบูโน่คอสตานะครับโดยที่วันนี้ครับปอร์โต้ภายใต้การคุมทีมของเซโจคอนเซเซานะครับ จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแผงหลังเนี่ยก็จะมีเปเป้ยืนคุมประจำการในแดนหลังนะครับตรงกลางครับก็จะมีมาโกกูยิสเล่นคู่กับวิตินยานะครับคู่หน้าวันนี้ก็จะวางฟาบิโอวิอาร่าเล่นคู่กับเมดี้ตาเรมี่นะครับซึ่งนักเตะที่น่าจับตามองของฝั่งเจ้าบ้านก็จะเป็นริคาโดฮอต้าเป็นฮอต้าผู้พี่นะครับซึ่งฮอต้านะครับลงเล่นไปแล้ว 28 นัดในฤดูกาลนี้กดไป 15 ประตูแอสซิสต์ไป 5 ลูกมีค่าเรตติ้งสูงถึง 7.78 เรียกได้ว่าฮอต้าก็มีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนปอร์โต้นะครับนักเตะที่น่าจับตามองก็จะเป็นเมดี้ตาเรมี่นะครับศูนย์หน้าชาวอิหร่านนะครับซึ่ง ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 28 นัดกดไป 18 ประตูแอสซิสต์ไป 12 ลูก มีค่าเรตติ้งสูงถึง 7.77 เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าตาเรมี่ในฤดูกาลนี้ฟอร์มฮอตเป็นอย่างมากสำหรับศูนย์หน้าวัย 29 ปีชาวอิหร่านนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีของลีกโปรตุเกสเลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าบ้านครับสปอร์ติ้งบราก้าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่บราก้าครับเสมอกับเอสโตริลมาด้วยสกอร์0-0นะครับ ผลประกอบการของฝั่งบราก้านะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาบราก้าพาตีบวกไป 3 เกม แล้วก็พาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งปอร์โต้นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ perfect ไปอย่างมากจาก 5 เกมที่ผ่านมาปอร์โต้พา win ไปทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ปอร์โต้ครับเล่นบอลถ้วยกับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็เป็นปอร์โต้เอาชนะไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของปอร์โต้จาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับปอร์โต้พา win ไป 3 เกม ยกไป 1 เกม แล้วก็พาลบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% จากการทำกำไรนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มของปอร์โต้ช่วงหลังนี้มีฟอร์มที่ดูดีเป็นอย่างมากเลยนะครับจาก 5 เกมเนี่ยเริ่มจากปอร์โต้เอาชนะบาวิสต้ามา 1-0 ปอร์โต้เอาชนะซานตาคาร่ามา 3-0 ชนะวิกตอเรียกิมมาไลมา 1-0 ชนะปอร์ติโมเนเซ่มา 7-0 แล้วก็มาเกมล่าสุดนี่แหละครับมาชนะลิสบอนมา 1-0 เรียกได้ว่าถ้าลีกในประเทศนะครับปอร์โต้ฟาดเรียบนะฮะซึ่งเรทราคาวันนี้เปิดมาที่ทีมเยือน FC ปอร์โต้ต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับถึงแม้ว่าสปอร์ติ้งบราก้าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมแกร่งของลีกโปรตุเกสนะครับแต่ถ้ามาเจอกับ FC ปอร์โต้ทีไรนะครับทีมอย่างสปอร์ติ้งบราก้าก็มักจะไปไม่ค่อยเป็นนะครับซึ่งจากเรทที่เปิดมานะครับเกมนี้ 3 แต้มของปอร์โต้มีความสำคัญมากเนื่องจากถ้าได้ 3 แต้มเนี่ยปอร์โต้จะการันตีแชมป์โปรตุเกสพรีเมียร์ลีกทันทีเลยนะครับเนื่องจากอันดับ 2 อย่างสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยมีอยู่ 73 คะแนนค่อนข้างจะทิ้งห่างนะครับได้ครับเกมนี้นะครับเชื่อว่า วันนี้ปอร์โต้เน้นเอาจริงแน่นอนนะครับแล้วก็เรทเปิดมาเนี่ยผมเชื่อว่า 3 แต้มจะตกเป็นฝั่งของทีมเยือนอย่างปอร์โต้ดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ FC ปอร์โต้ลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับเป็นศึกกัลโช่เซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างซัสเซโลครับเจอกับยูเวนตุสนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเมเปอีสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านซัสเซโลอยู่อันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 58 เสียไป 53 ประตูมีอยู่ 46 คะแนนครับ ส่วนฝั่งยูเวนตุสอยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 18 เสมอ 9 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 50 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 63 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันนะครับซัสโซโลครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งยูเวนตุสครับเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันก็เป็นเกมโคปาอิตาเลียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นยูเวนตุสครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 นะครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ครับผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงที่ไลน์นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับ สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP นี้ก็ได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกมันเดย์ไนท์ในวันนี้นะครับ จะเป็นคู่ระหว่างปราสาทเงินแก้วคริสตัล พาเลซเจอกับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเซลเฮิร์ตพาร์คนะครับ จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านคริสตัล พาเลซอยู่อันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 32 นัด ชนะ 8 เสมอ 13 แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 43 เสียไป 41 ประตูมีอยู่ 37 คะแนนครับ ส่วนฝั่งลีดอยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 32 นัด ชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ไป 15 เกม ยิงได้ 38 เสียไป 68 ประตูมีอยู่ 33 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้เคยเจอกันนะครับ เป็นฝั่งพาเลซครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นลีดครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เป็นเกมที่ลีดครับเปิดบ้านเอาชนะพาเลซไปด้วยสกอร์1-0ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านคริสตัล พาเลซภายใต้การคุมทีมของปาติกเวียร่ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยนาธานเฟอร์กูสันกับไมเคิลโอลิเซ่นะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าวิเอราจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับ คู่ตรงกลางครับก็จะใช้เจมส์แม็กอาเธอร์เล่นคู่กับชิคูกุยาเต้3แนวรุกครับวันนี้ก็จะมีจอร์แดนอายิว เอเบอริชีเอเช่แล้วก็วินฟิดซาฮานะครับ หน้าเป้าก็จะวางชองฟิลิเป้มาเตต้าลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งลีดส์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเจสซี่มาร์ชนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยไทเลอร์โรเบิร์ตแพทริกแบมฟอร์ด แล้วก็อดัมฟอร์ชอนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าเจสซี่มาร์ชจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับ คู่ตรงกลางนะครับก็จะใช้มาติวคลิกเล่นคู่กับคาวินฟิลิปนะครับ3ในลูกครับวันนี้ก็จะใช้ลาฟินยาโรดิโกโมเรโนแล้วก็แจ็คเฮริสันนะครับหน้าเป้าก็จะวางดานิเอลเจมลงล่าตักข่ายแนวนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อย เจ้าบ้านคริสตัล พาเลซฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 ก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่พาเลซนะครับแพ้กับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของฝั่งพาเลซจาก 5 เกมที่ผ่านมาพาเลซพาตีบวกไป 2 เกม แล้วก็พาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40%นะครับส่วนฝั่งลีดนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลีดครับบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดมาได้ด้วยสกอร์ 3-0 ซึ่งผลประกอบการของฝั่งลีดนะครับก็จาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับลีดพาทำกำไรอยู่ที่ 3 เกม แล้วก็พาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% นะครับจะเห็นได้ชัดได้ว่าลีดในชั่วโมงนี้ต้องเร่งฟอร์มเพื่อหนีตกชั้นนะครับซึ่งสถานการณ์อย่างที่บอกนะครับทั้ง 2 ทีมนะครับคริสตัล พาเลซเนี่ยถามว่ายังอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นไหมก็ยังอยู่นะครับซึ่งพาเลซมีอยู่ 37 คะแนนเนี่ยมีคะแนนมากกว่าเบอร์ลี่ที่อยู่อันดับที่ 18 อยู่ที่ 9 คะแนนนะครับดังนั้น 6 เกมที่เหลือของพาเลซก็ยังคงต้องเน้นเป็นพิเศษเหมือนกัน ส่วนลีดนะครับมีคะแนนอยู่เหนือเบอร์ลี่อันดับที่ 18 อยู่ที่ 5 คะแนนเพียงเท่านั้นถามว่าความเสี่ยงในตอนนี้ลีดมีความเสี่ยงมากกว่าพาเลซนะครับกลุ่มกำลังของทั้ง 2 ทีมเป็นพาเลซดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของพาเลซก็จะเป็นริมเส้นตัวจี๊ดอย่างวินฟิดซาฮานะครับที่ฤดูกาลนี้เนี่ยลงเล่นไป 27 นัดกดไป 11 ประตูแอสซิสต์ไป 1 ลูกก็ถือว่าเป็นผลงานที่ สม่ำเสมอของเจ้าตัวนะครับสำหรับวินฟรีดซาฮานะครับส่วนฝั่งลีดนะครับผู้เล่นที่เป็น key man ก็จะเป็นลาฟินยาแนวรุกทีมชาติบราซิลนะครับฤดูกาลนี้ลาฟินยาลงเล่นไปแล้ว 29 นัดกดไป 10 ประตูแอสซิสต์ไป 3 ลูกมีค่าเรตติ้งอยู่ที่ 7.44 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของลีดในชุดนี้นะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นทีมสไตล์บอล entertain แฟนบอลนะครับพาเลซนะครับยามที่ได้เล่นในบ้านนะครับมักจะเป็นทีมที่เปิดเกมรุกบุกใส่คู่แข่งอยู่ตลอดเลยนะครับ ส่วนฝั่งลีดเองนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับก่อนหน้านี้ภายใต้การคุมทีมของมาเซโล เบียลซาลีดนะครับจะเป็นสไตล์ที่ไม่ว่าเจอทีมไหนจะบุกใส่ทุกทีมนะครับแต่ว่าพอมาเป็นเจสซี่มาร์ทคุมทีมเนี่ยสไตล์การเล่นของลีดก็เปลี่ยนไปเป็นเน้นผลมากขึ้นนะครับเนื่องจากในช่วงหลังนะครับลีดต้องเน้นผลการแข่งขันเพราะว่าลีดยูไนเต็ดนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นนะครับดังนั้นเชื่อว่าเกมวันนี้ลีดจะมาเน้นตั้งรับแล้วรอ counter attack นะครับเพราะว่า 3 แต้มในเกมวันนี้ลีดเองก็ต้องการเป็นอย่างมาก ซึ่งลีดนะครับถามว่าสภาพความฟิตความพร้อมผมมองว่ามีเหนือกว่าคริสตัล พาเลซเนื่องจากเกมล่าสุดที่ลีดลงเล่นเนี่ยเป็นเกมที่ลีดเอาชนะวัตฟอร์ดด้วยสกอร์ 3-0 เมื่อต้นเดือนเมษายนเลยนะครับส่วนพาเลซนะครับเจ้าบ้านเนี่ยเกมล่าสุดที่เล่นก็เป็นเกมเมื่อกลางสัปดาห์ดังนั้นในเรื่องความฟิตผมมองว่าเจ้าบ้านเป็นรองลีดยูไนเต็ดนะครับภาพรวมนะครับเชื่อว่าทั้ง2ทีมนี้สูสีกันเป็นอย่างมากจะเป็นพาเลซดูเหนือกว่าเล็กน้อยฉะนั้นคู่นี้ทั้ง2ทีมต้องการ3แต้มนี้เป็นอย่างมากนะครับซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านคริสตัล พาเลซต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็บางสำนักเนี่ยราคาไหลล่วงหน้ามาที่ปอปอนะครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะครับเกมนี้นะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านเนี่ยว่ากันในเรื่องความฟิตน่าจะเป็นรองลีดแล้วก็ความมั่นใจนะครับเจ้าบ้านคริสตัล พาเลซน่าจะสูญเสียความมั่นใจไปไม่น้อยเนื่องจาก 3 เกมหลังสุดเป็นพาเลซแพ้มา 3 เกมรวดเลยนะครับเริ่มจากแพ้เลสเตอร์มา 2-1 แพ้เชลซีมา 2-0 แล้วก็แพ้ทีมอย่างนิวคาสเซิลมา 1-0 เกมนี้อาจจะเป็นอีกเกมที่พาเลซก็จะแกว่งๆนะครับดังนั้นครับเกมนี้ผมขอถือหางทีมรองอย่างลีดยูไนเต็ดคาดว่าวันนี้ลีดน่าจะไม่แพ้แล้วก็มีลุ้นเซอร์ไพรส์อาจจะมาเก็บ 3 แต้มได้ดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดลุ้นเฉือนชนะฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 3 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ 3 คู่นี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับบราก้ากับปอร์โต้คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ปอร์โต้คู่ที่2ครับซัสเซโลกับยูเวนตุสคู่นี้เป็นคู่ VVIP นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับคู่ที่3ครับคริสตัล พาเลซกับลีดยูไนเต็ด คู่นี้ผมเลือกลองไปที่ลีด กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ